คำถามอีกคำถามหนึ่งที่เราสามารถใช้ถามเรื่องของ สถานภาพการแต่งงานได้นะคะ ก็คือ What's your marital status? What's your marital status? อันนี้ status แปลว่าสถานะ status คือสถานะ อันนี้คิดว่าหลาย ๆ คนที่เล่นพวกอะไรล่ะ social network นะคะ ก็จะ รู้จักคำว่า status เป็นอย่างดีเล่นคอมบ่อยๆนะคะแชทบ่อยๆ รู้จักคำว่า status แน่นอน แล้วก็ marital อันนี้แปลว่าเกี่ยวกับการแต่งงาน ดังนั้น marital status ก็คือพูดถึงสถานภาพสมรสนั่นเองนะคะ ก็สามารถตอบว่า I'm single นะคะ ได้เช่นเดียวกันนะ คีย์สิบเอ็ด ค่ะ คราวนี้มาพูดถึงอาชีพกันบ้าง What do you do นะคะ What do you do? What's your job? ก็คือคุณเนี่ยทำงานอะไรทำอาชีพอะไรนะคะ เราก็ตอบไปเลยว่าถ้าสมมุติเราเป็นนักเรียนก็ I'm a student นะคะ ก็มีหลายอาชีพก็ต้องไปดูว่าตัวเองเป็นอาชีพอะไร แล้วก็ค่อยตอบไปนะคะคำถามอีกคำถามหนึ่งที่ถามถึงอาชีพได้นะคะ อ่ะมี What do you do ใช่ไหม แล้วก็มี What's your job? อันนี้ก็ตรงๆอะค่ะ What's your job? คุณทำงานอะไรนะคะ แล้วมันก็ยังมี What are you ก็ได้ What are you นะคะ อันนี้ก็คือว่า คุณทำงานอะไรเหมือนกัน ไม่ใช่แบบ What are you คุณเป็นอะไร อ๋อ ฉันเป็นผู้ชาย อ๋อ ฉันเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ เพราะว่านี้เป็นการถามถึงอาชีพค่ะ และคำถามต่อมานะคะ ก็แปลว่า คุณทำงานอะไรเหมือนกัน นั่นก็คือ อันนี้เป็นสำนวนนะคะ How do you earn a living? เนี่ยค่ะ คุณทำมาหากินอาชีพอะไร นะคะ Earn a living เท่ากับ make a living นะคะ ก็คือการทำงานหาเลี้ยงตัวเองนะคะ จดเลยนะคะ